รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีค่ะดิฉันสุธาวรรณโอสถเจริญนะคะจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง สิบเอ็ด เอ็น บี ที ภาคกลางค่ะวันนี้นะคะขอนำคุณผู้ชมมาที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดนะคะเพื่อที่จะร่วมชมโขนพระราชทานเรื่องรามเกียรติ์ค่ะชุดการแสดงชื่อว่าหนุมานชาญกำแหงนะคะเนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระมหากรุณานะคะให้คณะนักแสดงจากโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงค่ะได้มาจัดการแสดงโขนที่นี่ซึ่งจังหวัดตราดนะคะถือว่าเป็นจังหวัดแรกค่ะในภาคตะวันออกที่ได้รับชมกันและก็ถือว่าเป็นหนึ่งการแสดงนะคะที่ในปีนี้ได้มีการจัดแสดงขึ้นค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นปีแห่งมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษานะคะหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะการแสดงที่คุณผู้ชมจะได้รับชมกันจะต้องบอกว่าจะได้รับชมถึงความวิจิตรตระการตาความสวยงามในแบบของไทยนะคะซึ่งโขนเองก็เป็นการแสดงชั้นสูงค่ะที่จะได้มีการจัดขึ้นนะคะตอนนี้ไปรับชมการแสดงกันได้เลยค่ะ
โขนเป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงที่เก่าแก่ของไทย มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นศิลปะการแสดงที่ได้รับการขึ้นบัญชีเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติแล้ว เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบสอง โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ซึ่งโขนเป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงของไทยที่ประกอบด้วยหลายลักษณะที่โดดเด่นเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องศิลปะการแสดง การร่ายรำ ท่าเต้นออกท่าทางสื่ออารมณ์ความรู้สึก การพากย์เสียง ดนตรีประกอบ การช่างฝีมือ ผ่านเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายและฉาก โขนได้รับการยกย่องจากองค์การเพื่อการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ว่า เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติ ซึ่งถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของไทย รายการแรกที่ได้รับการขึ้นทะเบียน
โขนเนี่ยนะคะเป็นพระราชสวนีของสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะตอนนี้ก็คือสมเด็จพระพันปีหลวง ท่านเป็นพระราชสวนีของท่านมาตั้งนานแล้วว่าตัวโขนเองเนี่ยอยากให้ดำรงไว้ อย่างอย่างที่น้องๆที่มาน้องนักข่าวมาก็จะเห็นเลยนะคะว่าด้านหลังเนี่ยกว่าจะมาเป็นโขนเรื่องหนึ่งเนี่ยมันถูก ถูกรวบรวมมาทุกศาสตร์ทุกศิลป์นะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายไม่ว่าจะเป็นท่ารำไม่ว่าจะเป็น lighting หรือ sound นะคะแล้วก็ไม่ดนตรีนะคะแล้วก็ฉากสิ่งประกอบฉากคือองค์ความรู้ในด้านศาสตร์และศิลป์ของของไทยเนี่ยนะคะศิลปะไทยเนี่ยจะรวมอยู่ที่โขนเพราะฉะนั้น การเราการที่เราอนุรักษ์โขนไว้เนี่ยเหมือนกับอนุรักษ์ ทุกสิ่งอย่างไว้ในนี้นะคะจะเห็นความวิจิตรของเสื้อผ้ากว่าจะมาเป็นเสื้อผ้าฉากนะคะหรือว่าหรือว่าครูเองที่ที่ครูผู้เชี่ยวชาญเนี่ยกว่าจะมาสอนได้แล้วสอนเด็กนี่ไม่ได้สอนวันสองวันนะคะสอนที สองพัน ชั่วโมง สามพัน ชั่วโมงค่ะต้องอย่างนั้นเพราะว่าถ้าเขาไม่ได้รับการฝึกที่ดีแล้วเนี่ยเขาก็จะเล่นได้ไม่ไม่เอ่อจะสังเกตไหมคะเขามีเจาะแค่สองตาเล็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราอยู่บนเวทีแล้วมีสองตาเล็กๆดูเท่านั้นเนี่ยค่ะการตีลังกาการเดินการมันยากมันยากเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นศิลปะที่มีคุณค่ามากของของของเราเลยนะคะช่วยกันรักษาวิธีรักษาเนี่ยไม่ยากเลย เวลามีโขนที่ไหนพากันไปดูค่ะ ค่ะแล้วก็เชิญชวนนะคะที่ ศาลาเฉลิมกรุงนะคะที่กรุงเทพศาลาเฉลิมกรุงมีโขนเล่นทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะวันละสามรอบนะคะ ซึ่งตอนนี้เรามี ก็เป็นเป็นความภาคภูมิใจของเราอย่างหนึ่งว่ามีนักท่องเที่ยวนะคะที่มาเที่ยวที่พระบรมมหาราชวังเนี่ยเข้ามาชมโขนที่ศาลาเฉลิมกรุงเนี่ยกันอย่างเนืองแน่นนะคะแล้วก็เป็นที่กล่าวขวัญไปนะคะก็อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจก็ฝากชาวไทยทุกคนนะคะว่าสิ่งสิ่งหนึ่งเลยที่จะสนับสนุนได้คือเมื่อไหร่ที่มีการแสดงโขนไม่ว่าจะเป็นโขนของใครก็ตามนะคะต้องไปดูเท่านั้นเองค่ะครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่ ยี่สิบหก ของการสัญจรของโขนพระราชทานนะคะเพราะโขนพระราชทานเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยล้นเกล้ารัชกาลที่เก้านะคะเอ่อเราก็มีสัญจรปีหนึ่งจะสัญจรอยู่สี่จังหวัดนะคะสี่ภาคภาคละจังหวัดนะคะแล้วพอเอ่อเราก็ทำมาจนถึงในรัชสมัยของ รัชกาลที่สิบนะคะท่านท่านก็ยังสืบสานต่อก็ให้โปรดเกล้าให้มีการนำโขนไปแสดงที่ที่ต่างจังหวัดเพื่อที่ให้ให้แทนที่คนอยากดูโขนเนี่ยต้องวิ่งเข้าไปดูที่กรุงเทพนะคะเราก็เอาโขนเนี่ยมาให้คนได้ดูกันถึงที่เลยนะคะก็เราสำหรับจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่ ยี่สิบหก แต่เป็นครั้งแรกของเรานะคะเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าโขนสัญจรไปที่ต่างจังหวัดเนี่ยเราจะเล่นด้านนอกเล่น outdoor เพราะว่าเพื่อที่ให้ผู้คนได้มาดูกันได้ได้อย่างทั่วถึงกันนะคะแต่แต่ก็ด้วยข้อข้อจำกัดของของตราดนะคะตราดก็ฝนแปดแดดสี่นะคะก็เราก็เลยจะต้องเอาโขนมาไว้ข้างในนะคะทีนี้สำหรับการนำโขนเข้ามาอยู่ข้างในเนี่ย ความยากก็ทวีขึ้นไปอีกนะคะ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าเอ่อเราเราจะต้องมาเอาเอาทุกอย่างเนี่ยมาสวมลงเข้าไปในในเวทีนะคะถ้าถ้าถ้าเป็นด้านนอกเราก็จะใช้สถาปัตยกรรมของบ้านเมืองนั้นๆเป็นฉากหลังนะคะแต่อย่างอย่างที่นี่เราเล่นในฮอลล์เนี่ยเราก็จะต้องหาอย่างอื่นมาทดแทนนะคะแทนสถาปัตยกรรมที่เราจะเล่นแสงสีได้นะคะค่ะกิมมิคของเรื่องก็คือว่าเราเนี่ยทุกคนเนี่ยเราเปรียบเสมือนเป็นข้าราชบริพารคนหนึ่งนะคะก็เหมือนหนุมานที่มีความจงรักภักดีต่อพระรามนะคะเราก็มีความจงรักภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัวของเราแล้วก็ในเรื่องเนี่ยจะสอนจะมีสอดแทรกนะคะคติสอนใจให้รู้ว่าในการที่เรา เราจงรักภักดีการปฏิบัติตนของเราอย่างเงี้ยว่าอย่างหนุมานอย่างเงี้ยค่ะไปเผากรุงลงกาอย่างเงี้ยก็ก็เป็นสิ่งที่ทำเกินเกินกว่าสั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เราเดินเรื่องโดยใช้หนุมานเป็นตัวเดินเรื่องตั้งแต่กำเนิดหนุมาน ไฮไลท์ของเรานะคะเราจะมีหนุมานน้อยมาด้วยซึ่งหนุมานตัวเล็กเนี่ย ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นแค่หนุมานตัวเล็กแต่ฝีมือเขาเท่าพี่ๆเลยนะคะเพราะว่าถูกถูกซ้อมถูกกล่อมเกลามาค่ะ
ผมได้รับบทเป็นหนุมาน ตอนเกี้ยวนางสุพรรณมัจฉานะครับก็ในบทบาทก็ พระรามได้สั่งให้จองถนนแล้วก็มีการถมหิน แต่ถูกนางสุพรรณมัจฉาเอาบริวารมาก้อนหินเอาเอาก้อนหินจากที่ถมไปทิ้งได้ลงไปจับ นางข้างล่างครับไปดูว่าทำไม ถนนมันถึงไม่ไม่มีขึ้นมาไม่ลอยขึ้นมาก็ถึงได้เจอนางสุพรรณมัจฉาและมีการเกี้ยวราภาสีกัน แล้วก็ให้นางได้ช่วย เอาก้อนหินกลับมาทำเป็นถนนให้พระรามที่ได้มาสัญจรที่จังหวัดตราดครั้งนี้คือมีความรู้สึกยินดีมากครับเพราะว่าเป็นจังหวัดที่ยังไม่เคยมาเหมือนกันอย่างน้อยพี่น้อง จังหวัดตราดก็ได้ดูโขนที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ก็อยากให้พี่น้องชาวจังหวัดตราดนะครับ ดูโขนกันเยอะๆแล้วก็ช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมของไทยที่ค่อนข้างจะหาดูได้ยากแล้วก็ คนจะสืบทอดก็เริ่มน้อยแล้วครับอยากให้แบบ หาคนมาเรียนมาเรียนมาศึกษาเพิ่มข้อมูลมันมีอะไรสนุกสนานมากครับในการเรียนโขนครับ
ค่ะการแสดงโขนนะคะก็เป็นการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติของเราคือซึ่งถือว่าอยากให้ทุกท่านได้เห็นคุณค่าแล้วก็ในครั้งนี้ที่ได้นำการแสดงมาให้กับทุกท่านดูแล้วมีทั้งเด็กๆก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เด็กๆได้รู้จักโขนแล้วก็ได้เห็นคุณค่าแล้วก็จะได้ช่วยกันเผยแพร่ช่วยกันสืบสานแล้วก็ช่วยกันรักษาศิลปะโขนของเราให้อยู่ไปยาวๆยันลูกยันหลานเลยค่ะครั้งนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากเลยนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาแสดงในจังหวัดนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาแสดงโขนแล้วก็ได้นำศิลปะที่เรียกว่าเป็นแบบการแสดงของชาติเรานะคะมาให้คนในจังหวัดตราดดูแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนที่มาชมก็ให้การตอบรับอย่างดีมากแล้วทุกคนก็ให้ความสนใจที่จะได้มาชมการแสดงในเวลาที่แสดงทุกคนก็มีความประทับใจที่แบบตบมือให้แล้วก็คือรู้สึกว่าทุกท่านชื่นชมแล้วก็คนตราดเป็นคนที่น่ารักมากเลยค่ะระหว่างที่แสดงรู้สึกแบบอิ่มเอมตลอดระยะเวลาการแสดงมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่นะคะที่จัดงานแล้วก็ให้ความร่วมมือให้การดูแลทีมนักแสดงเป็นอย่างดีมากๆค่ะ
ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระมหากรุณา ให้คณะนักแสดงจากโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง โดยการจัดแสดงโขนพระราชทานจังหวัดตราดในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทำนุบำรุงและสืบสานนาฏศิลป์ชั้นสูงของชาติ และเพื่อเป็นการดำเนินการตามรอยพระยุคลบาท ในการสืบสาน รักษา ต่อยอด รวมถึงอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ชั้นสูงของชาติ อีกทั้งยังเป็นประโยชน์คุณูปการต่อประเทศชาติ ในการเผยแพร่ความงดงามของศิลปะวัฒนธรรมประจำชาติ ให้เผยแพร่สู่สายตาเยาวชนและประชาชนทั้งชาวไทยและประชาคมโลก เพื่อร่วมกันสร้างจิตสำนึกและปลูกฝังให้เด็ก เยาวชนประชาชนชาวไทย ให้เกิดความรักและความภาคภูมิใจ ในคุณค่าแห่งศิลปะการแสดงชั้นสูงประจำชาติไทย รวมถึงนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดตราด ได้มีโอกาสรับชมการแสดงโขน ที่มีความวิจิตรงดงามตระการตา ที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยอย่างแท้จริง ขอเชิญรับชมบางส่วนบางตอนได้เลยค่ะ
ดูก่อนหนุมานชาญฤทธิไกร เรานิสัยคุมพหลขนศิลาถมสาคร ตามบัญชาองค์พระภูธรให้จองถนน แต่เล่าพลขนศิลาลงถาถม ก่อนศิลานั้นกลับจมไม่ตื้นเขิน เป็นช้านานไม่เห็นเนินแนวถนน นาพินิจพิชงนชงายนัก หรือจะมีศัตรูหมู่ยักษ์อยู่ใต้น้ำ ถ้ากระไรเจ้าจงดำลงไปดู จะได้กำจัดพวกศัตรูหมู่ไพรี
นักแสดงกว่า หนึ่งร้อย คนที่ได้รับการฝึกฝนนาฏศิลป์ชั้นสูงของไทย จากหลากหลายสถาบันเข้าร่วมแสดง โดยรักษาอัตลักษณ์แห่งโขนไว้อย่างครบถ้วน ทั้งด้านขนบจารีตในการแสดง และพิธีกรรมที่เกี่ยวเนื่อง คุณค่าแห่งศิลปะชั้นสูงอันเป็นส่วนหนึ่งของมรดกไทย และความเป็นมหรสพเพื่อความบันเทิง ธำรงไว้ซึ่งความงดงามตามจารีตดั้งเดิม ทั้งลีลาและท่วงท่าการแสดงล้วนเน้นความประณีตอ่อนช้อย การแสดงมีกระบวนท่าที่สวยงาม รวดเร็ว กระชับ ดนตรีไทยบรรเลงสด ถ่ายทอดผ่านการแสดงอันวิจิตรงดงาม ดำเนินเรื่องด้วยการพากย์และเพลงหน้าพาทย์แบบโบราณ เรื่องราวสั้นกระชับด้วยการพากย์เจรจา ชมท่วงท่าความสง่างามของกระบวนทัพของพระรามและทศกัณฐ์และสนุกสนานตื่นเต้นไปกับลีลากระบวนท่าของลิงที่หาชมยากยิ่งในปัจจุบัน นอกจากผู้ชมจะได้รับชมความวิจิตรงดงามของกระบวนทัพพระรามกับทศกัณฐ์แล้ว ยังจะได้รับความสนุกสนานตื่นเต้นไปกับลีลากระบวนท่าของลิงที่หาชมได้ยากยิ่งอีกด้วย
รู้สึก มีความซาบซึ้ง ในพระ มหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้ ให้โอกาส ชาวตราด ได้มีโอกาส ในเรื่องของการได้ ชมโขนพระราชทาน ซึ่งเป็นโขนเฉลิมกรุง ที่หาดูได้ยาก แต่ที่เรารู้สึกว่า เรา มีความซาบซึ้งก็คือ ชาวตราดของเรา ได้รับความกรุณา จาก พระมหากษัตริย์ ในราชวงศ์จักรี มาโดยตลอด ไม่เคยถูกทอดทิ้ง ตั้งแต่อดีตกาล จนมีการพูดว่า ไม่มีเสด็จพ่อรอห้า ในวันนั้น ไม่มีตราดในวันนี้ และที่สำคัญกว่านั้นที่คนตราดจะไม่มีวันลืมก็คือ ได้แสดง ในปีที่เป็นปีสำคัญ เป็นปีที่พระองค์ท่าน มีพระชนมายุครบ เจ็ดสิบสองพรรษา จากการที่พระองค์ท่านเอาโขน เฉลิมกรุง ซึ่งเป็นโขนที่ ไม่มีโอกาสจะได้ดูนะครับ จะอยู่ในใจ ของคนตราด และอยู่ในใจ ของเยาวชน คนรุ่นหลังและจะพูดกล่าวกันมา ว่า พระองค์ท่านไม่ทิ้งเรา เราเป็นเมืองที่อยู่ไกล แต่พระองค์ท่านไม่ทิ้งเราจะเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของคนตราด สืบไป และคงจะจดจำ นะครับไปเหมือนที่เราเคยจดจำเสด็จพ่อรอห้า เราจดจำ รัชกาลที่เก้า เราจดจำสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวง ที่ท่านทรงมีความกรุณา ช่วยเหลือชาวกัมพูชา ในวันที่พี่น้องชาวกัมพูชาได้รับความเดือดร้อน ท่านเสด็จมาที่เขาล้าน และได้มาช่วยเหลือ ซึ่งสิ่งทั้งหมดพวกนี้ อยู่ในใจและผมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้มีการบันทึกเทปมีการสิ่งต่างๆเนี้ย จะเป็นสิ่งที่เราถือมาเก็บไว้ เก็บไว้ว่าครั้งหนึ่ง การที่เกิดมาเป็นคนตราด พระองค์ท่านทรงให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า ยิ่งอยู่ไกลเท่าไหร่ ท่านก็ทำให้มีความรู้สึกว่า ท่านให้ความห่วงใย แล้วก็ให้ความสำคัญ เราดีใจมากวันที่คณะมาตรวจสถานที่แล้วบอกว่าจัดได้ นะครับเพราะนั้น ผมและชาวตราด รู้สึกดีใจ แล้วก็ปลาบปลื้มใจ ตราดเป็นเมืองเล็ก แต่ตราดนั้นมีคำขวัญว่าเมืองเกาะครึ่งร้อย พลอยแดงค่าล้ำ ละกำแสนหวาน หลังอานหมาดี ยุทธนาวีเกาะช้าง ก็อยากเรียนเชิญชวนท่าน มาเที่ยว จังหวัดตราด ได้ ทุกฤดู
สวยงามมากๆนะคะสำหรับการแสดงโขนพระราชทานเรื่องรามเกียรติ์ชุดหนุมานชาญกำแหงค่ะที่ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยความวิจิตรการตาบ่งบอกถึงความเป็นไทยผ่านการแสดงโขนซึ่งเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงค่ะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณให้จัดโขนขึ้นนะคะโดยนักแสดงจากโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการแล้วค่ะดิฉันสุธาวรรณโอสถเจริญลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ